ส่งนานหน่อยเอ้าสันโดเล็กกว่าของบังหน่อยนึง
ใช่ป่ะดูดิ
<laughs> อีกหนึ่งครับโอ้โหลายสวยเลย โอ้ย ดูดิ มีเขียดซิ่งนะบองเปิดดิ โอ้โหในถังยังไม่พอใส่แล้วนะนี่ทางไหนวะ <laughs> เกี่ยวคางขึ้นหัวใช่ปะ โอเคเกี่ยวคางขึ้นหัวนะครับ น้ำนูนเลยนี่ไง แน่นอนแน่นอน เออ ก็ กัดอีกแล้ว ส่งแม่งไปเลยส่งแม่งนานๆเลย พันกับพัน ส่งแม่งนานๆเลย จะได้วัดหรือเปล่าวะ แต่เย็นอยู่แล้ว โอ้โหบอกใจเย็นไว้เดี๋ยวขาดเลย มาไหม สวยงามไหนป้าล่ะ เลย
ยังโหดอ่ะลุกเลย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เกียรติยังอยู่ สวะแม่งเยอะ หลักทั้งนั้นเลยนะครับตรงนั้น เอาใหม่ไปพังเลย ดูดิมันจะทำให้ไหม ก็การตกเขียดสดมันก็จะไม่เห็น action ปลากินนะครับ แต่ว่าคนตกเนี่ย เขาจะสัมผัสได้เลยถ้า sense คันดีๆนะ จะปึ๊ก ปึ๊กแล้วเราก็ลดคันลงให้ทันนะ แล้วเราก็ต้องส่งพักมึง โอเคเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อ เรียบร้อยครับเขียดสด เขียดซิ่ง <laughs> สายปลาแมว <laughs> บอกแล้วมันอยู่อย่างนี้แหละมันจะไปไหนวะป่า มันอยู่อย่างนี้แหละมันจะไปไหน เขียดซิ่งครับ
เนี่ยมีตัวใหญ่
เขียดซิ่ง รู้เรื่อง
ตาปิ้นเลย
ไซส์กำลังกินเลย กำลังแบะหลังอันนี้เปลี่ยนระเบิดแล้วเหรอ
ยัง
สวยงาม ได้อีกหนึ่งคลิป <laughs> กะมา
คนดูเยอะยังวะบัง
อะไรนะ
คนดูเยอะยัง
เยอะแล้วนี่มาไหนๆก็คลิปมันสั้นเนาะเดี๋ยวเราให้ดูตาเบ็ดแล้วกัน นี่นะครับตาเบ็ดไหนวะ มองเห็นไหมเนี่ย นี่ตาเบ็ดตกเขียดสดเป็นอย่างนี้ นะ เบอร์อ่ะวิธีเกี่ยว ง่ายๆเลย นี่คล้องเข้าปากเปิบ หักขาด้วยเหรอหักทำไมอ่ะ
ให้มันพับขึ้นมา
อ๋อยังเอาขามาเกี่ยวขึ้นบนด้วยเหรอ
กันปากฉีกง่าย
อ๋อ แล้วก็เอากาดใส่ ไหนขอชมหน่อย นี่นะครับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนี่เอาขามันขึ้นมาที่หัวอีกทีนะ รู้เรื่อง ส่งนานหน่อยป๋อง ส่งนานหน่อยโอ้สัตว์โดด ส่งนานหน่อยโอ้สัตว์โดด โดดเลย โอ้อยู่วะอยู่ <laughs> เฮ้ยเป็นไงเฮ้ยไถหนาหน่อยตัวนี้ เอาละครับไซส์เริ่มดี กูตีด้วยดีกว่าปองโชว์หน่อยดิ เดี๋ยว โชว์หน่อยดิโอ้ไซส์ดีขึ้นมาหน่อยตัวนี้ น่าจะมี4 <laughs> ไซส์สวยสวยเดี๋ยวซาลิบัสลองตีเขียดสดบ้างนะครับคลิปนี้ ไม่เคยตีกับเขาหรอก
แต่ถ้าเก่งกับทุกอย่าง
เกี่ยวทางไหนวะ <laughs> เกี่ยวคางขึ้นหัวใช่ปะ โอเคเกี่ยวคางขึ้นหัวนะครับ
เดี๋ยวก็โดนดราม่า
แล้วก็เอาขากบ
นิดนึง
เข้าขึ้นมาด้วย ขึ้นมาเกี่ยวอ่ะ ขากบขึ้นมาเกี่ยวกับเบ็ดอีกทีหนึ่งนะครับ การปากฉีกนะครับ โอเคนี่มันจะได้ประมาณนี้ นะ โอเคอย่ามาม่าใส่ผมนะครับเพราะผมก็คนหาเช้ากินข้ามนะครับ เพราะผมไม่ได้ มีเหลือเยอะแยะอะไรมากมายขนาดนั้นโอเค ไปลุ้นกัน ไส้แตก ไอ้คนบ่ฮัก ที่เขาเบิดฮักแล้วบ่ หัวใจ เจ้าจึงมานั่งห้องไห้ ที่เป็นที่ตายปานนี้ เป็นตาซึ้ง โอ้ เกิดตกใจ ตกใจเขียดกูทั้งนั้นนะ กัดกัดน้ำบานเลย น้ำนูนเลยนี่ไง แน่นอนแน่นอน <laughs> น้ำนูนเลย ใช้ดีใช้ดี
นิ่งๆเนียนๆไง
โอ้ใช้ดีด้วยไง
พูดทุกตัว
ได้ กูมาถ่ายคลิปอย่างเดียว <laughs> กูมาถ่ายคลิปอย่างเดียว
บอกแล้วให้บางสิ่ง
เล็กกว่าของบ้างหน่อยนึง
ใช่ป่ะดูดิ
<laughs> เล็กกว่าของบ้างเลยนี่ครับ
ปลาคู่
ทีมงานเขียดซิ่ง <laughs> โอ้โหใช้สวย แน่นอนแน่นอนแน่นอน
แม่นบอกสองตัวพอแล้วอ่ะ ครึ่งวันพอ
เมื่อกี้ไม่ได้ตีริมเลยนะเว้ย เอา อย่าพันแล้วเอา ไปกันใหญ่แล้วเอา นี่ไม่ได้ตีริมเลยตีไปตรงกลางให้แม่งกัดเฉยเลยวะ
มาแล้วครับพี่น้อง
มันถึงยังโอ้โหไซส์สวยด้วยตัวนี้ ปลาหายาก ทีมงานเขียดซิ่งครับ
หายใกล้ดิ
วันนี้สารีบัตตกเขียดซิ่งครับ เพราะปลาแถวนี้รู้จักกบยางกันหมดแล้ว
เต็มข้อ
เขียดซิ่ง มาอีกหนึ่งครับโอ้โหลายสวยเลยเป็นไง เขียดซิ่งเขียดซิ่ง โอเค เอาวะ มาอีกตัวแล้ว โอ้โหวัดดังตึง
ตกง่ายตายห่าปลาช่อน
เออ ตกง่ายใช้คำว่าตกง่ายจะตายห่าแล้ว <laughs> เป็นไงทีมงานเขียดซิ่ง พอแล้วมั้ง
เหี้ยเดี๋ยวก็ตายห่าเลยตากแดด
<laughs> อันไหนอ่ะเออว่ะจอดตากแดดนะ
เปลี่ยน
โอ้ยเฮ้ย ถ้าถังจะไม่พอใส่เลยนะเฮ้ย ดูดิ นี่เขียดซิ่งนะบองเปิดดิ โหในถังจะไม่พอใส่แล้วนะนี่
น้ำเยอะ
ไอ้บ้า <laughs> อย่างโหด
เหี้ยไม้เดียวก็แดกเลย
โอ้ยไซส์ดีด้วยอย่างผอมอ่ะ โอ้ยไซส์ดีด้วย ยังไง
ไม้เดียว
เออ
บอกแล้วตกง่ายจะตายห่า
ไม้เดียวเฟี้ยวเลยเนี่ย ถังไม่มีจะใส่แล้วนะ ไอ้นุ้ยเอาถังหนีเลยอ่ะอย่ากลัวใส่ปลา
ตกแล้วมันตกง่ายมันช่อนอ่ะ
แล้วไซส์ดีด้วย เอาลงคลองเอา ไซส์ดีด้วย สวยงาม
คลิปนี้คนกดไลค์3 ล้าน
กัดอยู่แหละไม่รู้เป็นอมหรือเปล่า ปุ๊บ เยอะปล่อยก่อน
ไม่ดู
ไม่ติด
เนี่ยวางไว้ตัวเลย พุทธสงฆ์ว่ะ ครับ
เฮ้ยอะไรวะ โอ้โหเฮียยังใหญ่
อยู่ไหนครับ
เอ้าไอ้เหี้ยกูไม่อยู่เฉยวะ
ไม่มีข้อไหนสัส ไม่เป็นไรครับเอาอย่างอื่นแทนก็ได้ครับ
เอ้า โอ้โหป่องใหญ่วะ
มันราคาเท่ากันใช่ไหม
ไหนดูสิ ของถ่ายหน่อยได้ปะ โอ้โหท้ายสวยเลยอะ เหยียบโลตัวนี้
เอา
สวยจริงพี่น้องเอ้ย
อิชิตันได้ไหมครับ
สวยสวย ไม่ทันถ่ายเลยของบางก็กัดพอดีเลย
อ๋อ ได้ครับได้
ของบางก็กัดพอดีเลย
ถ่ายแบบแนวยาวบ้าง
ฮะ
ถ่ายแบบแนวยาว
ก็เนี่ยแนวยาว
นานไหมครับเนี่ย แบบปื๊ดเงี้ย ครับโอเคครับ แทงโค้งขวดดิ ฮัลโหลครับ
วิ่งวะ โอ้ย
ตาเล็บหลุด
เฉียวหูเลยเฮีย
ดูไฟดิ
ได้ช็อตเลย
อยู่ไม่ได้แล้วตรงนี้
อยู่เว้ยอยู่เว้ยอยู่เว้ย
เฮ้ยวัด วัด
อยู่เว้ยอยู่เว้ย
เฮ้ยจะส่งเงี้ยวอ่ะบัง
ไอ้สัส เอ้ยกระตุกโคตรเยอะ
นี่ยังดู
เฮ้ย ยังโหด นี่กินกลางเลยนะเนี่ยไม่ได้กินริมนะ
นู่นไงจีบอีกแล้ว จีบอีกแล้วน่ะ
โอ้โห พี่น้อง
หลุมนี้เด็ด
บอกเลยต่อไปคุณจะไม่ซื้อเหยื่อเปาะกบยางอีกแล้ว เอาบันเทิงเอาบันเทิง
ยับเลย
เอา มาอีกหนึ่งครับพี่น้องกระสงไซส์สวยเลยเนี่ย
ไม่สายพันธุ์กันอ่ะ
เดี๋ยวรู้เรื่องโอเค เขียดสดครับวันนี้ทาริบัตมาตกเขียดสดนะ ได้หลายละ โอเค